สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม World of Warships และเรือที่จะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ เรือบรรทุกเครื่องบิน Kaga นะครับ เป็น CV Tier 8 ของ สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ เราจะมาพูดถึง ส่วนเสริมของลำนี้กันเลยนะครับ ว่าเราใส่อะไรบ้างก็ส่วนเสริมแรกจะเป็นเครื่องบินกับเครื่องเร็วเหมือนเดิมครับเร่งเครื่องเร็วนิดนึงครับ ความเร็วตอร์ปิโดครับเพิ่มเลือดตอร์ปิโดครับและช่องซ้ายก็จะใส่เป็น ผลิตเครื่องบินเร็วครับ skill ผู้การนะครับ ก็จะใช้เหมือนของฮาคูริวเลยครับ มีผลิตเครื่องเร็วขึ้น ลาดตระเวนกว้างขึ้นครับ แล้วก็ ความเร็วเครื่องเพิ่มขึ้น เพิ่ม heal ครับ แล้วก็ตอบต่อเกิดเร็วครับ แล้วก็อัพเล็งเร็วครับ ลด damage AA ต่อเนื่อง แล้วก็ เพิ่มเลือดเครื่องครับ ทุกฝูงบิน และก็ เจาะตอร์ปิโดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ จุดเด่นของลำนี้ก็คือครับ เครื่องบินต่อฝูง เลือดน้อยครับ แต่จะมีฝูงบินค่อนข้างเยอะครับนี่ครับมี 3 ตับครับตอร์ปิโด 3 bomb 3 และก็เครื่องจรวด 4 ฝูงครับนี่ครับเราจะมา รีวิวคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะกด solo random เหมือนเดิมเลยนะครับ Kaga เป็น CV ที่ค่อนข้างดีสำหรับ tier 8 ครับ ถ้าเจอห้อง tier 8 หรือ tier 9 หรือ tier 10 ก็สามารถแบกทีมได้อยู่ในดีในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเครื่องมีค่อนข้างเยอะ แต่ถึงเครื่องเราจะมีเยอะยังไงนะครับ เราก็ต้องใช้อย่างประหยัดเหมือนเดิมครับ เพราะว่า AA มันก็จะแรงตามไปเรื่อยๆ เพราะว่าเครื่องเราค่อนข้างบางครับ ความเร็วเครื่องก็น่าจะประมาณปานกลางครับ ไม่เร็วมาก ไม่ได้ช้าเหมือน Hornet หรือว่าไม่ได้เร็วเหมือน Aquila หรือ Graf Zeppelin ครับ แต่เครื่องบินเราจะบินประมาณความเร็วประมาณปานกลางครับ และก็ มี damage ตอร์ปิโดค่อนข้างแรงครับ เนื่องจากเราอัพเจาะตอร์ปิโดมาครับ ตอร์ปิโดในการโจมตี 1 ฝูงก็จะโจมตี 4 เครื่องครับต่อไปโดนเต็ม 4 ลูกนี่คือการันตีขั้นต่ำ 14,000 15,000 แน่นอนครับ หรือมากกว่านั้นครับ ตาม เรือศัตรูครับว่า เกาะกันตอฝั่งศัตรูเยอะแค่ไหน หรือฝั่งศัตรูอัพ skill เพิ่มเกาะกันตอมาหรือเปล่าเรือประจันบานอะไรอย่างนี้ครับนี่ครับ CV ในเซิร์ฟเอเชียของเราก็ค่อนข้างเยอะครับ 24 ลำครับ เนี่ยแล้วก็รอห้องครับ เรากดโซโล่มาก็น่าจะนาน หาห้องนานนิดนึงแล้วตอนนี้ได้ห้องแล้วครับ เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะเจอห้องแบบไหนครับ MM จะใจดีกับเราหรือเปล่าครับ ห้องที่เราเจอนะครับ แล้วก็จะเป็น tier 8 เป็น top tier ครับ แล้วก็เจอต่ำสุดคือ tier 6ครับ ก็มี CB 2ลำนะครับ มี Kaga กับโพเบดาครับฝั่งนู้นฝั่งเราจะเป็น Kaga กับเล็กซิงตันครับ เราเกิดตรงซ้ายนะครับ เราจะเน้นช่วยเลนซ้ายนะครับ เราต้องระวังทีวีฝั่งศัตรูมา snipe เราให้ดีๆครับ เพราะว่าห้องทีวี2ลำมันจะชอบเกิดเหตุการณ์แบบอะไรอย่างนี้ พยายามดูเนี่ย wave แรกผมจะใช้เป็นกอง bomb ขึ้นก่อนนะครับ wave หนึ่ง เพื่อไป bomb ตัดเพื่อไป spot DD ฝั่งศัตรูครับ ให้เพื่อนเราเห็นว่าเราจะเจอ DD อะไร แล้วก็ bomb มันด้วยประมาณ2ตับครับ ถ้าทำได้ ถ้า AA มันไม่แรงพอ เครื่องบินเราก็บินสูงสุด187ครับ ไม่แรงครับ ฝูงละ4ครับ รวม12เครื่องครับ เลือดเครื่องก็ 21,000 ครับ ไม่ค่อยเยอะครับ กองบอมก็เจาะดีอยู่นะครับ 55 มิล ติดไฟ 50% ครับ แต่ก็พึ่งดวงครับว่าจะทิ้งโดนเยอะมากน้อยแค่ไหน เราเจอ Kaga เหมือนกันครับ นี่ผมจะวาง fighter เลยนะครับ เพราะว่าอัพลาดตระเวนกว้างมา เพราะว่า เดี๋ยววางลึกไปจะโดนเครื่องบิน <laughs> AAW แดกครับ นั้นเราก็จะ หาดีๆก่อนนะครับ น่าจะอยู่ฝั่ง ที่ไนสโนนี่ไงครับเจอแล้วครับ กดโจมตีครับ Kaga สามารถโจมตีได้ทุกรูปแบบครับ เพราะเครื่อง bomb สามารถเลี้ยวได้เต็มสูบครับ นี่ทิ้งครับ ไม่โดนสักลูกเลยครับเราจะโจมตีอีก wave หนึ่งครับ เพื่อเป็นการตัดเลือดให้ทีมสักนิดหนึ่ง กดโจมตีเลยครับนี่ครับ เหมือนเขาจะพยายามเลี้ยวออก เราจะพยายามเลี้ยว โอ้ยอันนี้ผมพลาดครับ กดกลับครับ เราใช้กองตอร์ปิโดครับ เมื่อกี้ผมเลี้ยวผมลืมกด ตัวดีครับ เลี้ยวขวาผมเลี้ยวผมหันแต่เบาครับ ผมลืมไม่ได้เล่นนานครับ ไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้คือ ก็งงอยู่ทำไมเครื่องไม่เลี้ยวตาม อ๋อ ที่ไหนได้ ลืมกดตัวดีครับ ลืมกด ตัวดีแบบเลี้ยวเครื่องตามอะไรอย่างงี้ครับ กดแต่หันเมาส์เฉยๆครับ ก็เลยเป็นแบบนั้นครับอย่างที่เห็น เว็บนี้เราจะไปตีจีไนสโนนะครับ ดูเหมือนเขาดันลึกครับ กดบูทเครื่องไปเลยครับ หลบเครื่อง fighter Kaga ครับ บินไปเลยครับ เหมือนคิดจะ เบิร์ดไล่ให้เราแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ move เรือมาตรงนี้ครับ เพื่อเป็นการ
始動航行に切り替えます。
เติมเสบียงเครื่องที่ค่อนข้างเร็วครับ มีเรือดำน้ำตรงนี้ครับ วางเครื่อง spot กดหัวไว้หน่อยครับ กดโจมตีครับ ไม่แน่ใจว่าตอจะเกิดได้หรือเปล่าครับ ผมไม่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเกิดนะครับ ทิ้งไกลเผื่อมากครับ เพราะว่าเครื่องเราทิ้งจากมุมสูงที่สุดครับ ตั้งท่ารอเตรียมโจมตีเว็บถัดไปครับ โดนทุกเม็ดครับ ค่อนข้างเจ็บครับ เพราะอัพเจาะตอมาครับ เว็บนี้เขาน่าจะตายครับ ทิ้งเผื่อครับ กดกลับครับ แล้วก็ต่อกองตอร์ปิโดขึ้นอีกรอบครับ first blood เรียบร้อย เหมือนตรงกลางจะมีดีๆฝั่งศัตรูมานะครับ เครื่องเราโดนเรือเราโดน spot ครับ ต้องมอง minimap ให้ดีครับ ด่านนี้มันชอบมีคนเล่นอะไรแปลกๆครับด่าน2ซึ่งมีคนลัดกลางไม่มีควัน ก่อนหน้านั้น แน่นอนครับว่าเรา เก็บแน่นอนครับนี่ครับ แล้วก็ต้องเวลาเลี้ยวเราต้อง คลิกไม่ใช่แค่หันเมาส์ครับ แล้วก็ทิ้งไปเลยครับวัดดวงโดนไม่โดนไม่โดนครับ วนเครื่องทิ้งอีกรอบครับเราต้องกดซ้ายขวาตามด้วยครับไม่ใช่หมุนแค่เมาส์ครับไม่งั้นจะเป็นแบบตอนแรกที่ผมทำให้ดูครับ ไปเลยไม่โดนอีกแล้วครับ ม้วนตัวอีกรอบครับแต่เหมือนเล็กซิงตันจะใช้กองจรวดน่าจะปล่อยง่ายกว่าของเราครับเราเป็นกองบอม เขากด Engine Boost ต้องโดนมันต้องโดนสักทีเมื่อไหร่ครับท่านผู้ชม เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่โดนอะไรเลย นี่ครับโดนเรียบร้อยครับตายครับ กองตอร์ปิโดขึ้นอีกรอบครับ ดูเหมือนอากิซึกิจะอยู่ในควัน ใน A นะครับ อันนี้ผมจะสลิงเครื่องไปเวฟหนึ่งนะครับ ก็ไม่อยากเอาเครื่องไปเต็มฝูงแล้วไม่มี คิวฮิวครับ อย่างบอกครับเพราะว่าถึงแม้ว่า เครื่องบินเรามีเยอะก็จริงครับแต่เราควรประหยัดเครื่องครับเราจะไม่ทำให้มันตายไปเยอะครับ นี่ครับมีสำรองสัก26 35 26สำรองเครื่องค่อนข้างเยอะครับใน คลัง อันนี้ผม จะตีเขามุมนี้ครับเขากำลังจะ turn ออกครับเพื่อหลบกระสุนเพื่อเรากดโจมตีเลยครับ กดเร่งเครื่องไปเลยครับ ทิ้งเผื่อเหมือนเดิมครับเพราะว่าเรืออยู่ไกลใช้กองตออีกรอบครับเพราะว่าจุดเด่นเรือเราคือกองตอครับ ขยับเรือไปแอบตรงนี้ครับ โดน2 เม็ด3 เม็ด เหมือนเครื่องยนต์จะพัง หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไปดูอีกรอบ ถ้าเครื่องยนต์พังเขาต้องซ่อมครับเพราะเวฟนี้ผมน่าจะตีเขาตายครับ เขาน่าจะรั่วครับเพราะว่าตอเรามันเจาะแรงครับเดี๋ยวผมต้องเก็บขีด stamina เครื่องบินกันครับ ตอนนี้อากิซึกิออกจาก cap แล้วครับ กดโจมตีเขาเวฟหนึ่งครับ
優先攻撃目標を指定する。
เพื่อปล่อยต่อ จำกัดมุมเรือเขาครับ
戦艦、援護射撃を求む。
กดฮิวเลยครับ เพราะว่า AA ไอ้นี่ค่อนข้างแรงครับ เรียบร้อยครับ ดัก
敵駆逐艦の撃沈を確認。
เผื่อครับ เพราะว่าตอเราเกิดไกลครับ กดกลับครับ แล้วก็ตอร์ปิโดอีกรอบครับ โดน4เม็ดเลยครับ ครบ เจ็บแน่นอนครับ โดนครบอย่างนี้
優先攻撃目標を指定する。
ดูเหมือนฝั่งนู้นก็พยายามดันเราเหมือนกันครับ
激戦だったが、よくやった。
แต่ก็โดนเก็บไปเรียบร้อยครับ
我が軍が優勢になりました。
ดูเหมือนพระบิดาเขาจะ fast service แอบตรงนี้ครับ เราจะ move เรือไป fast service นิดนึงครับ
偵察情報が必要だ。
โอ้ หลังเขาเลย ทิ้งหนึ่งสลิงเครื่องหนึ่ง wave ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพระบิดาทักทายเขาเป็น1 wave นะครับ กดโจมตีแล้วครับ แต่ลำนี้สามารถกดโจมตีได้ในระยะค่อนข้างใกล้ครับ เพราะอัพเล็งเร็วมาครับ ไม่ต้อง กลัวว่าจะ ปล่อยไม่โดนครับ ใช้เครื่องตอร์ปิโดอีกรอบครับ Kaga ก็จะเน้นเครื่องตอร์ปิโดเป็นหลักนี้ครับ เพราะว่า จุดเด่นเขาคือตอร์ปิโดครับ ค่อนข้างแรงนะครับ โดน4เม็ด 13,000 ฮัตชารู้เราโดนเครื่องบิน spot ครับ แต่ไม่น่ารอดครับ เหมือนเขาไม่มีควันหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจครับ เขาตายแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตี ฮอกกี้ลำนี้นะครับ ปักหัวเข้ามาครับ อาจจะได้กดเครื่องกลับเลยครับ ถ้าเขากด AA Burst เพราะว่า AA เขาค่อนข้างแรง เราก็ดูหัวเรือศัตรูเป็นหลักครับ ว่ามันตั้งท่าจะเลี้ยวออกแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีอย่างนี้เลยครับ นะครับ กด AA Burst จริงด้วย จะตีแค่เวฟเดียวครับ ดักเผื่อครับ ยังตอร์ปิโดขึ้นอีกรอบครับ โดน3เม็ดก็ดีครับ ดีก็ไม่โดนเลย เขา DCP แล้วครับ เขารั่วเมื่อกี้ นะครับ เครื่องเราค่อนข้างบางครับ เราต้องบริหารเครื่องให้เป็นครับลำนี้
戦闘機撃墜されました。
目標座標に到達。手動航行に切り替えます。
ผมจะช่วยคิดกันครับ เขากำลังฮิวครับ เราลำนี้เรารอกดโจมตีใกล้ๆก็ได้ครับหรือจะกดไกลๆมาก็ได้ครับเนี่ย กดฮิวไปเลยครับ แล้วก็ไปตีพระบิดาต่อครับ โกเบด้าครับ โดน4 เม็ดครับดูเหมือนจะไม่เจ็บไม่ตายไม่อะไรเลยครับ เขากำลังเร่งหน้าครับ ใช้กองบอมครับ ใช้กองบอมบ้างนิดนึงครับ เพื่อให้กองตอมันพัก
敵空母撃沈。自動航行に切り替えます。
เดี๋ยวเราจะไปบอมเซอร์เลลำนี้นะครับ ถึงจะมันไม่ค่อยได้ damage มากเท่าไหร่แต่ก็ โอ้อีกตัวเดียวคาเคนครับ ตอนนี้ต้องขอละไหมคาเคนนะ <laughs> ดูเหมือนคิดจะตาย ไม่รู้เหมือนกันโดนอะไรตาย นี่ไม่ได้ดู <laughs> ดูไอ้นี่เราอยู่ครับเห็นว่าเรือโดน spot น่าจะ spot ของเครื่องบินเฉยๆครับ ไม่น่า เพราะว่าไม่มีดีๆหรือเรือพลิก หรือว่าเหลือเรือน้ำมาแนวหลัง ทิ้งเลยครับ โดน2 เม็ด โดนไม่เยอะเลยครับ เราจะม้วนเรือม้วนเครื่องบินมาตั้งท่าโจมตีรอบ กดโจมตีเลยครับ เพราะต้องรอเป้าหุบ โอ้ทิ้งอะไร <laughs> ทิ้งอะไรของผมเนี่ย โอ้ไปเลยดีกว่าครับ นี่ครับกองต่อก็ยังเหลือครับ เหลือเล่นยัน late game ครับ ถ้าเราประหยัด ยิ่งถ้าเจอเป้าหมายที่อยู่เดี่ยวๆเรายิ่งชอบเลย กองบอมยิ่งเหลือเยอะครับ ส่วนกองจรวดไม่ต้องพูดถึงครับ Kaga ไม่แนะนำให้ใช้กองจรวดเด็ดขาดครับ ถ้าไม่กองอื่นไม่ตายหมดทุกกองจริงๆครับ เพราะมันไม่ค่อย ได้ทำ Impact ต่อเกมครับ ไม่ได้แรง ไม่ได้เร็ว ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ ไม่แนะนำให้ใช้เลยครับ ผมจะไป last shot ทันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดูครับ เซอร์เลลำนี้ กดโจมตีครับ เขาเบรกเรือครับ น่าจะฆ่าได้ง่ายๆครับ เพราะว่าถ้าทีมเรา น่าจะได้ <laughs> ได้คาเคนครับ
我が軍が優勢になりました。
เป้าหมายต่อไปก็จะเป็นคุณจรนะครับ
敵巡洋艦の撃沈を確認。
เราจะพยายามดูหน้าเรือศัตรูสม่ำเสมอครับ เพื่อจะ ใช้กองตอยลองกลับเลยครับ เพราะว่ามันเหลือเศษน้อย เราจะไม่ เล่นต่อนะครับ โดนทุกเม็ดก็ค่อนข้างเจ็บครับ เครื่องยนต์พังน้ำรั่วน่าจะ DCP แล้วครับตอนนี้ ฮิวครับ ฮิวสู้ชีวิตครับ นี่ครับ damage หลักๆก็มาจากกองตอร์ปิโดครับ <laughs> ปอยดอโดน 35 ลูกครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยครับ กองบอมนี่ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ก็ถ้าจาไหนแมตช์ไหนเจอดีๆเยอะแล้วมันไม่มีอะไรทำก็ได้จะได้ใช้บ่อยครับ เพราะว่ากองบอม เห็นมันบอมไม่ค่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่มันก็ใช้ล่าดีๆ แล้วก็กด ปั่นป่วนดีๆ ได้ค่อนข้างดีครับ ถึงมันจะเป็นอย่างนี้ก็เถอะครับ <laughs> เป็นเรือที่ค่อนข้างดีครับ มีเครื่องบินสต็อกในลำค่อนข้างเยอะครับ
我が軍の勝利は目前です。
อันนี้ผมอยู่ใกล้ fighter ครับ ขึ้นเรือแล้วต้องรีบบินห่างครับ โอ้ fighter ไล่ครับ ไม่ใช่เรื่องดีครับ แต่ผมมาขนาดนี้แล้ว ผมไม่กลับครับ ผมจะฮิวสู้ชีวิตครับ โดน นี่ก็กดฮิวสู้ครับ เรามี skill heal อยู่ครับ ก็ค่อนข้างฮิวแรงครับ โอ้สรุปเครื่องไม่ตายเลยครับ ค่อนข้างแรงครับ เมื่อกี้ถ้าเรา ใส่ธงฮิวมาอีกนี่น่าจะแบบทวีคูณเรื่องอึดแน่นอนครับ น่าจะทิ้งได้2 wave ครับ ทุกเม็ดเหมือนเดิมครับ ค่อนข้างแรงครับ ตับเดียวครึ่งหลอดเลยครับ นี่ครับจุดเด่นของ Kaga ทิ้งเผื่อหน้าเหมือนเดิมครับ เรือเขา เร่งเครื่องครับ กองตออีกรอบครับ สแปมกองตอครับเล่น Kaga นี่ครับ กองบอมเราเหลือเต็มเลยครับ38กอง fighter ก็เหลือก็เหลือไป38เหลืออย่างก็เต็มเลยครับตอนนี้ นี่ครับจุดเด่นเรือเรา ค่อนข้างดีครับ เครื่องบินมีเยอะ เหมาะสำหรับมือใหม่ครับ มือใหม่ผมแนะนำลำนี้ครับ เครื่องบินมีเยอะเล่นค่อนข้างง่ายครับ แต่ก็ต้อง skill ผู้การก็แนะนำประมาณ15 point โดยต่ำถึงจะดีครับ เครื่องบินเยอะจุดเด่น เครื่องบินบินความเร็วปานกลางไม่ช้ามากแล้วก็ไม่เร็วไปครับ
戦闘終了まで残り5分です。
เครื่องบินมีเยอะ ถ้าบริหารเป็นรับรองว่าอยู่ถึง late game แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง tier 10หรือห้องอะไรครับ เพราะว่า เคยกดเจอห้อง tier 10เหมือนกันครับ แต่ก็ไหวครับ เพราะว่าเราก็บริหารเครื่อง เหมือนจะตายแล้วครับ โดนตอเล็กซิงตัน นี่ครับเจอเอ็มจบครับทีมฝั่งศัตรูตายทุกลำครับ เงินก็จะได้1.4 ล้านครับเหมือนผมใส่ตัวบูทน้ำเงินมาครับไม่ได้ใส่บูทแดง เก็บไป5ลำครับตอร์ปิโดโดนทั้งหมด42ลูกครับได้สัมพันธมิตรลำกล้องใหญ่เลือดแรกแล้วก็ขาเคนครับ จะมาดูคะแนนทีมครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับคิดก็ค่อนข้างแบกอยู่ครับก็ ชมเชยให้เขาหน่อยครับ นี่ครับ อยู่รายงานโดยละเอียดกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ <laughs> damage 152,000 มาจากตอร์ปิโดล้วนๆครับไม่มีกองอื่นเลยครับ หลักๆก็ใช้ตอร์ปิโดกับกองบอมครับแต่ตอนนี้ก็เห็นว่ามันอยู่เดี่ยวเยอะก็ใช้กองตอเลยครับ เราจมโพเปด้าเกียนเซโนเซเลแล้วก็ฮัตสึฮารุมาได้ครับแล้วก็อากิซึกิครับ เนี่ยฮอกกี้โดนตอร์ปิโด14ลูก 57,000ครับ Kaga โดนตอร์ปิโด7ลูก 25,000ครับ จิงจอร์ดโดน4ลูก 16,000ครับนี่ครับความไร้กาจของ Kaga ครับเมื่ออัพจอต่อโดนครบทุกเม็ดคือการันตีความแรง ตอร์ปิโดครับจินเซโนโดน7ลูก 25,000ครับ โพเปด้า8ลูก 25,000ครับ เงินนะครับหักค่าใช้จ่ายก็จะได้กำไร 1.3 ล้านครับนี่ครับ ในโครงการก็ได้ XP อิสระนิดหน่อยไม่ได้ค่อยได้ใส่บูทครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ